สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเกิดนครสวรรค์ FC นะคะ เรากำลังเดินทางไปที่ห้องอัดเพลงค่ะเพื่ออัดเพลงชนะจนกัน ระหว่างทางก็มีการซ้อมลูกคอกันนิดนึงนะคะ ลองฟังดูค่ะว่าจะเป็นไงบ้าง พอถึงห้องอัดเราก็เจอข่มขวัญเลยค่ะ ดูจากสีหน้าพี่เกิดแล้ว ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าสบายมาก รอบแรกเข้าไปเตรียมตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอชมกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
กินข้าว กาย มาพบ
ดีนะไม่น่ากลัวน้องเก่ง
หลังจากเข้าไปรอบแรกนะคะ ก็มีการเรียกมาปรับทัศนคติกันนิดนึงนะคะ อาจารย์บอกว่าร้องดีแล้วนะคะทำดีแล้ว แต่ว่ายังมีบางช่วงบางตอนนะคะ ที่ยังไม่โอเคก็เลยขอปรับแก้ไขนิดนึงนะคะ เพื่อให้เพลงชนะจนออกมาแบบสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ รอบสองแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะรอดหรือไม่รอด จะรอดหรือไม่รอด ดูจากที่อาจารย์คุมขมับแล้ว รอดแหละค่ะ
มันไม่กระชับ ศิษย์ชนะจน
รอบ3เราก็ได้อาจารย์ชินชลวันมาช่วยค่ะ
ตามสายไปยืดมันก็ได้แต่ก็ได้ศิษย์ชนะจน
ซึ่งอาจารย์ชินชลวันเป็นคนแต่งเพลงชนะจนให้นะคะ
หลุดพ้นมันเหมือน
เจอแสงสว่างพ่อพาที่ทางนำพา ชีวิตก้าวหน้า เพราะท่องคำว่าชนะ จน
เป็นไงกันบ้างคะลูกคอ10ชั้นของพี่เกิด เพราะไม่เพราะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับเพลงชนะจนและเพจเกิดนครสวรรค์ FC ค่ะ